สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะออนก็อยู่กันเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือมารี ตื่นเต้นอะไรอ่ะอ้าววันนี้หน้าดูไม่ค่อยคุ้นแล้วก็หน้ามารีก็อาจจะดูไม่ค่อยคุ้นเพราะอะไรคะวันนี้เราทำอะไร
วันนี้มารีเป็นสายแบ๊ว
ส่วนวันนี้ออนก็เป็นสายแซบอะค่ะนี่คือแซบได้แค่เนี้ยพยายามแล้วนะ พยายามแล้วอะก็ได้แค่นี้แหละ อ้าววันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กิมมิคของเราไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะมาแต่งหน้าตัวเองแต่ว่าเราจะมาแต่งหน้ากันและกันนะคะเหมือนแบบว่าเพื่อนรักสลับร่างอะอ่ะ
อืม
มารีก็จะกลายเป็นสายหวานส่วนออนจะเป็นสายเปรี้ยวดูแบบแซ่บขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ แล้วเราจะใช้นี่นะ Flawless Me Aqua Splash Aloe Vera Moisturizing Gel อุ๊ยหมด อืมหน้านี่ละมุนเนียหน้านุ่มมากเลยว่ะ
เนาะ
เดี๋ยวเอาครีมวันนี้เราจะมา shortcut นะคะใช้อะไรง่ายๆด้วยกันแดด Flawless Me Vanilla Mousse Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกอย่างที่บอกว่าตัวนี้มันเป็นทั้ง Primer กันแดดแล้วก็ Base Makeup ในตัว ใช้ได้กับทุกสีผิวเลยไม่ต้องกลัวจะวอกนะคะแล้วก็เกลี่ยไป หมูน่ารักมาก <laughs> ทำจมูกมานะคะเล่นตัวเล่นตัวเองไม่ได้แล้วต้องไปเล่นจมูกคนอื่นจมูกธรรมชาติอย่างเงี้ยน่ารักช่วงนี้เธอทำงานหนักเปล่า
ทุกวันเลย
อ่าทุกวันเราก็แต้มคอนซีลเลอร์นิดนึงนะ วันนี้ใช้โซลา เกลี่ยง่ายๆอ่า ใช้คอนซีลเลอร์แต้มเฉพาะจุดก็ได้ไม่ต้องไปแบบโบกอะไรนานๆทั้งหน้ารู้สึกเล็บจะจิ้มตาเพื่อน <laughs> เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาใช้แป้งฝุ่นผสมรองพื้นนะอารมณ์แบบว่าใสๆไม่โบ๊ะแต่ติดทนนะใช้ของ Flawless Me Puff It Up Vitamin Loose Powder นะคะตบลงไปเนียนๆสวยๆในวันใสๆเพราะว่าวันนี้น้องมารีเขามาสายแบ๊วๆนะหวานๆเราตบแป้งกันเสร็จแล้วนะเห็นไหมหน้าเป็นไงชริง แล้วนี่หน้าเป็นไงชริงเราจะเขียนคิ้วแต่เนื่องจากมารีมีคิ้วอยู่แล้วนะคะเราก็ เขียนแบบอ่อนๆเก๋ๆก็พอ วันนี้เราเลยจะใช้นี่เลย DAREME Matte Lip Paste นะคะเบอร์ศูนย์เก้านะจะเป็นแบบสีชมพูนูดอ่อนๆนะคะแต้มเป็น Eyeshadow Base ได้ด้วยนะอ่าคือเขาไม่ใช่เป็นลิปอย่างเดียวแต่เขาสามารถเป็น Eyeshadow Base ได้ด้วย ดังนั้นก็คือลิปแต่ละสีเนี่ยมันก็จะสีแบบต่างกันออกไปถูกไหมดังนั้นคือถ้าเราอยากได้โทน base ที่เป็นโทนชมพูเราก็ใช้ลิปโทนชมพู base โทนส้มแล้วก็ใช้โทนส้มได้เลยแล้วมันจะช่วยให้อายแชโดว์ที่เป็นแบบฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยติดทนนานขึ้น ก็จะดูมีความชมพูขึ้นมา เสร็จแล้วนะ เราก็จะใช้อายแชโดว์ที่เป็นฝุ่นนะคะ อันนี้ใช้ของเคสโตเกียวนะคะ เบอร์รุ่นอะไรวะ บี อาร์ หนึ่ง นะคะ ใช้แบบโทนอย่างเงี้ย ที่มันมีวิงวิงดวงตาจะได้สดใสนะคะ วันนี้ออนใช้ของโปรดตัวเดิม Cosluxe นะคะ เขย่าเขย่าเขย่ายากอะเอ้ย มือสั่น เขียนอะไรด้วยคนอื่นไม่ได้ ไอที่เราว่า ไอที่เราว่าบางอะเขาว่าหนา
แบบอยู่ดีๆก็ เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ให้กำลังใจเพื่อนมือสั่นเพื่อดั้งที่พุ่ง
มา ดังที่พุ่ง
เขาจะเป็นคน concern เรื่องดั้งพุ่งตลอด เข้าใจป่ะแบบ
เขาคือเขาไม่ใช่เขา
เขาเขาคือเขา เขาคือเขาไม่ใช่เธอ เออ เพราะว่าเด็กๆไม่มีดั้งใช่ไหม เราก็ต้องแบบอย่างดั้งพุ่งตลอดเวลาทำแล้ว เราก็ยังต้องดั้งพุ่งแล้วเราก็จะเพิ่มความดั้งพุ่งไปให้เพื่อนนะคะ นี่เลยเราใช้ตัวนี้นะ DAREME Define Matte Cream Shading นะคะ ก็คือจะใช้เป็นแบบ shading หน้าก็ได้ shading จมูกก็ได้ อะไรอย่างนี้ สารพัดประโยชน์นะ เพื่อดั้งให้พุ่ง
ขาดัง
เข้าแล้วแหละ ในกล้องพุ่งเท่ากันได้ไหมอ่า <laughs> ตัวนี้นะ ที่เป็นไฮไลท์นะคะ ของเซซาน ลากเลยค่ะ สันจมูกเราจะพุ่ง พุ่งทะลุมิติ พุ่งยันโลกหน้า พุ่งยัง
ตอนนี้ดูจมูกอ้วน
<laughs> เพื่อความวิ้งและความชมพูวันนี้ จะต้องทาบลัชออนโทนชมพู อุ้ยชมพูแล้ววันนี้นะ เราจะปัดตรงโหนกแก้มขึ้นมาถึงขมับตรงนี้นะคะ เพื่อให้หน้าดูเด็ก ระเรื่อระเรื่อแบบไม่ได้ตั้งใจ ชมพูชมพู วันนี้นะคะเพื่อความชมพูชมพูนะ ให้สมกับลุคสาวหวาน เราจะใช้ลิปสติกสองสีนี้นะคะ ก็จะเป็น DAREME Matte Lip Paste เบอร์ ศูนย์สอง และ ศูนย์หก นะคะ ก็นี้จะเป็นสีแบบชมพูมากนะคะ ส่วนนี้จะเป็นแบบนูดๆนะคะ ผสมกันเพื่อให้ได้สีชมพูแบบนูดกำลังสวยนะอ่ะ
ค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นเบอร์ เก้าเก้า สีขาว ศูนย์สอง สีชมพู แล้วก็ ศูนย์หก สีนูดนะคะ ได้สีชมพูกุหลาบแบบนี้เลยเก๋มากนะ อ่ะ มีความปากเล็กจุ๋มจิ้ม ดู สาวหวาน
ฟรุ้งฟริ้ง
ไอ้มุ้งมิ้งอะ ทำท่านี้ทำท่าสาวหวานต้องทำท่าไง หวานหนอ อ่ะหวาน ตาเขาแล้ว
คนตาเขาอะ
เออ นี่นะคะเราใช้นี่เลย DAREME Waterproof Mascara นะคะ เป็นสีดำนะ มาสคาร่าสีดำ ซึ่งสีดำมันจะมีไฟเบอร์นะคะ มันต่อให้ขนตาเราแบบฟูขึ้น ฟุ้งขึ้นนะคะ แล้วก็หนาขึ้นยาวขึ้นนะ อารมณ์แบบว่าไม่อยากติดขนตาให้ดูเยอะเกินไป แต่ว่าอยากตาฟรุ้งฟริ้ง เราก็จะต้องใช้มาสคาร่านี่เลยเห็นไหม มันจะมีความแบบหัวเป็นแบบลูกบอลน่ะ น่ารักกุ้งกิ้ม แล้วก็จะมีไฟเบอร์อยู่ ถ้ามองใกล้ๆนี่จะเห็นชัดมาก อ่า แล้วก็ปัดปัดมาสคาร่า ก็ปัด นี่นะคะ เราก็ ปัดมาสคาร่าขนตาล่างเรียบร้อย
ตาของ onnbaby แล้วนะคะ เราจะเริ่มด้วยการใช้ แม็ก Mineralize Charge Water เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แบบ ให้มันแห้งๆไว้ โอเค นี่เลยค่ะ Flawless Me Aqua Splash Aloe Vera Moisturizing Gel นะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เอ๊ะบีบออกมานิดนึงนะคะ
ไหนนะมีการอะจ๊ะ
แล้วเราก็แต้มบนหน้าผากนะคะ แก้มสองข้าง จมูกแล้วก็ข้าง ไม่เคยจับหน้าคนอื่น
เมื่อกี้เขาก็จับหน้าเธอไม่เคยจับ
ทา lip care นะคะ เราจะหมักปากไว้ก่อน
อ่า
อันนี้เป็น lip care ของ DAREME นะคะ ก็จะมีเม็ดน้ำตาลละเอียด
สครับก่อนใช่ไหม
ที่ช่วยสครับปาก ใช่
ใช่ที่ออนเคยบอกแล้วที่ออนเคยรีวิวด้วยนะตัวเนี้ย นี่
ใช่ เราก็เกลี่ยไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะต้องลงกันแดด ป้องกันผิวจากแสงแดดก่อนนะคะ อันนี้เราจะใช้ Flawless Me Vanilla Mousse เป็นกันแดด
อืม
เอส พี เอฟ ห้าสิบ ค่ะ
มีความมือเบา
เกลี่ย อ่ะ เกลี่ยให้ทั่วๆ เฮ้ย คือหน้าเขามันเล็กอะ เขาก็เลยกลับผิด
โอ้ว่าคนหน้าใหญ่
บีบเพิ่มนิดนึงนะคะ
แรง แรง
นี่เราก็
สองไม้สองมือค่ะ จัดเต็ม
แล้วเหมือนเรา ลองพื้นเบาๆในตัวเลยเนาะ
หน้าดูผ่องเบาๆ อืม ผ่องผ่องเป็นยองใยเลยอ่ะ
อืม
ตัวเดิมเหมือนกัน
กลอสเหรอ
โซลา
อ๋อ อ่านกลับด้านโซล่า และ
อื
จมูก
ม
แบบไม่ทั่วถึงอ่ะ
อ่า
คอนซีลเลอร์เรียบร้อยนะคะ
คอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้วดูผ่องไหม
หน้าก็จะดู bright ขึ้นมาหน่อย
bright บริง
เนาะ
บริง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 
โอเค วันนี้เราจะใช้ DAREME Define นะคะ
อ่าฮะ
ก็เป็น shading เนื้อครีม
อืม
เป็นแบบ matte
ดีมากวันนี้มีคนมาทำ shading ให้เพราะว่าปกติ shading ไม่เป็นสามเหลี่ยมเหรอ
มา คือ ใช่
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะไม่เคยทำ
ทำเป็นสามเหลี่ยม
นี่พูดหน้าตึงมากเฮ้ย
ตรงนี้ต้องการให้เป็นกรอบหน้าที่ชัดนะคะ
เอาให้หน้ายกเลยนะเธอ
จะทำ
เหมือนโบท็อกมาเออ
ค่ะ อ่า
นะอ่านตา
โอเค เนี่ยนี่ก็
เอาหยดน้ำเอาหยดน้ำเลยค่ะ
เอาหยดน้ำด้วยนะคะ แรกๆก็อาจจะดูน่ากลัวแบบนี้นะคะ
ไม่แต่หน้าเขาดูเรียวขึ้นเลยนะ
แต่ว่า เดี๋ยวเราจะมา blend กันนะไม่ได้เยอะ
อืมเฮ้ยนี่นี่นี่เห็นว่าด้านหนึ่งมาแล้ว
มาก
นี่นะนี่มาด้านซ้าย เอ๊ะ ซ้ายเราขวาเขา เอ๊ะ ใช่ปะ
ใช้ เป็นแบบ blush เนื้อครีม
อืม
เพราะว่าเราแต่งหน้าโทนแบบเปรี้ยวๆ เราจะไม่เน้นชมพู เราจะเน้นแบบแก้มออกเป็นโทนส้ม เหมือนแบบว่า
อืม
sun kiss นิดนึงค่ะ
คิสจะคิสไหม
เพราะฉะนั้น เราจะใช้ DAREME นะคะ Matte Lip Paste เบอร์ ศูนย์แปด สีชื่อว่า Euphoria นะคะ เป็นส
เขไปีอีก
ส้ม เกือบจะเป็นส้มอิฐอะค่ะ แต่ค่อนข้างเบา
อ่า
เรามาแป้งฝุ่นค่ะ Flawless Me Puff It Up Vitamin Loose Powder นะคะ แต้ม ที่เราต้องการให้มันแน่นๆนะคะ
อืม
เราก็จะต้องการให้เป็นบริเวณแบบ ใต้ขอบตา ใต้ตา
อืม
แล้วก็ ตรงไหนก็ตามที่ปกติ ระหว่างวันหน้าเราจะมันนะคะ อย่างเช่น จมูก และหน้าผาก
อ่า
เนาะ เป็นลุคเปรี้ยว เราก็ต้องการที่เขียนคิ้วที่ค่อนข้างเข้ม แล้วก็ชัด สีอันนี้ อันนี้คือที่เขียนคิ้วของ Cosluxe นะคะ Brows Up Gel Eyebrow Pencil คือไม่เคย
หักคอหัน
ในสนิทจะไม่กล้านะ อ่า
คิ้วสวยไหมคะ
ปัดคิ้วนะคะ ปัดขนคิ้วด้วย Sleek ที่ปัดคิ้วของ Sleek นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาล
อันอันนี้จุ่มจิ๋มมากเลยอะ
น้ำตาลกลางใช่ แต่ว่า ชอบมากเลยอะอ่า
นี่ก็จะไม่ร่วง
อันนี้เราจะใช้เบอร์ ศูนย์หก นะคะ ซึ่งเป็นสีน้ำตาลอ่อน เป็นนูดน้ำตาลนะคะ มันจะช่วยเป็นเบส เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าโทนน้ำตาลกันค่ะ เน้นโทนน้ำตาลก็คือสี Presto กับ Allegro เนี่ยค่ะ เราก็จะใช้ อ่ะ
จุ่มจุ่ม
เราจะจุ่ม
จุ่มประจม
จุ่มผสมเอานะคะ อ่า
เวลาคัดเบ้ามองตรงนะคะ
ก็สามารถลืมตาได้เลยนะคะ
เบ้าเราจะได้ชัด
เราจะได้เข้าไปตรงชั้นตา
ๆ
หน้าแบ๊วๆของเขา หัวแบบไม่ใหญ่มาก เอาไว้ไฮไลท์นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้ตัวไฮไลท์ตัวนี้ หนึ่งเราจะต้องไฮไลท์จมูกนะคะ
อ่า อันนี้มิติที่สิบหกมา
เฉดหน้าก็นี่ใช้อันเดิมเลยนะคะ แตะแล้วก็พยายามเคาะนะคะ เพราะว่าไม่งั้นแป้งมันจะเกาะเยอะเกินไป เราก็จะอ่ะหันข้างนิดนึง เนี่ย เราก็จะระบายตามสามเหลี่ยมที่เราทำไว้ตอนแรกนะคะ แต่เราแค่จะทำให้มันแบบชัดขึ้นลึกขึ้น
อ่า
หน้าก็จะได้มีมิติ แล้วก็แล้วแต่คนเนาะว่าเขาแบบข้างล่างเขาแบบ
ลึกแค่ไหนชัดแค่ไหน
โอ้ย้ำรอยเดิม
เหมือนแบบบางทีเราใช้ครีมแล้วเราก็มาย้ำ
ใช
ย้ำตัว่ที่เป็นพวกฝุ่นอีกที
ก็จะย้ำให้แบบติดทนนานทั้งวัน
ชาร์จทนอันดาตาตา
จมูกพุ่งสุดๆเลยค่ะวันนี้
ชิง พุ่งค่ะ ป้ายรถเมล์สองป้ายรถเมล์ก็เห็น
อ่า ต่อกันนะคะ อันนี้เราจะใช้ของ Super Mom นะคะ Blushing Blushing Blush
สีอะไรอ่ะ
สี California Poppy ศูนย์เจ็ด ค่ะ
อันน่ะ ดูส้มๆเนาะ
ก็จะออกแบบส้มๆเบาๆ Coral อะไรอย่างนี้
Sun Kiss อืม
นี่นะคะ แล้วข้างนี้ก็ออก แล้วก็ย้ำจนกว่าจะพอใจนะคะ
<laughs> ย้ำจนกว่าจะเป็นตูดลิงนะคะ
อันนี้เป็น Cosluxe Wanderlust Eyeliner Discover the Fascination
โอ้โห
สโลแกนของเขานะคะ
สโลแกนเลิศเลอว่า
เราก็เขียนอายไลเนอร์แล้วเราก็ยกหางขึ้นนิดนึงนะคะ
ตาจะได้ไม่ตกเนาะ
ปัดท้ายขึ้น ใช่
เออ ตาเขาชอบตก
ตาก็จะได้ดูคม เราจะมาดัดขนตากันก่อนนะคะ เราจะใช้ที่ดัดขนตาของชูอูเอมูระ
อูเอมูละ
พูดยังไงอูมูอูเอมูระปะ
อูมูระ อูเอมูระ
อ่ะแค่ต้องการให้มันแบบ on เบาๆ แต่ on ง่ายๆเนาะเพราะออนขนตาเยอะอยู่แล้ว
ก่อน
อ่ะ เราจะติดเป็น Nessie Choice ทรี ดี Lashes นะคะ
เบอร์ ทรี ดี ศูนย์สาม
นี่ ทรี ดี ศูนย์สาม นะคะ ก็จะมีความแบบยาวฟุ้งๆ
อืม
อืม อืม ฟุ้งฟิ้ง
อ่า ดูมีความเป็นตาขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วเมื่อกี้ไม่ใช่เป็นตา
อ่า
เมื่อกี้เป็นอะไรนะ
โอเค อืม ติดให้ชิดๆเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะมาทา ลิปนะคะ อันนี้คือ Ceruge ของ DAREME เบอร์ศูนย์ห้านะคะ
ชื่อแบบไฮโซโกเก๋
Ceruge
Ceruge เหมือนโมแรงโรช
แต่ว่ามันคือสี
ภาษาอะไรฝรั่งเศส
ใช่ ภาษาฝรั่งเศสเราก็จะแต้มมันไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่า ลิป DAREME นะคะ เราใช้เนื้อแค่นิดเดียว แต่ว่า เกลี่ยได้เยอะ มันเบา
<laughs> เบาๆแรงมาก
ๆ จริงๆ ปากแดง
เออ ก็ดูสวยนะ เปลี่ยนลุคไหม
เปลี่ยนลุคเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวปล่อยผมให้ดูหน่อยสิคะคุณออน ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หวาน เปรี้ยวไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนสนุกมากๆนะคะ แล้วก็วันหลังจะโผล่มาเล่นด้วยใหม่เนาะ
อืมมาหาเขาบ่อยๆยังไงเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบา
ฝากด้วยค่ะ
ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ